สวัสดีจ้าคลิปนี้กี้มาอัปเดตเรดาร์ของภาคเหนือล่าสุดนะคะประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2565 มีฝนอยู่บางแห่งบางพื้นที่เรามาเช็ครายจังหวัดกันเลยค่ะสำหรับรายจังหวัดของภาคเหนือตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางถัดมาเรามาเช็ครายอำเภอกันเลยเรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอชัยปราการพร้าวแม่ริมแม่ออนสะเมิงกัลยาณิวัฒนาแม่แจ่มฮอดดอยเต่าอมก๋อยจังหวัดเชียงรายอำเภอแม่ลาวแม่สวยพานจังหวัดลำพูนอำเภอบ้านธิแม่ทาลี้ทุ่งหัวช้างจังหวัดลำปางอำเภอแจ้ห่มอำเภอแม่พริกจังหวัดตากอำเภอสามเงาจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมโดยกลุ่มฝนเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะเรามาอัปเดตสภาพอากาศช่วงเที่ยงวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ของภาคเหนือกันเลยนะคะว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับเที่ยงวันนี้ของภาคเหนือสภาพอากาศเป็นดังต่อไปนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกรอบหนึ่งจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศลาวตอนบนแล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งขอให้ระวังอันตรายจากสภาพอากาศแปรปรวนฝนตกหนักและลมกระโชกแรงไว้ด้วยในช่วง 10 ถึง 14 ตุลาคม 65 และอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสภาคเหนือตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านและแพร่ภาคเหนือตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์จ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้ามีอัปเดตมาจะรีบรายงานให้ทราบไปละจ้าบ๊ายบาย